เครื่องพ่นสีแรงดันรุ่น 5 ลิตร 2 เครื่อง ตัวนี้นะคะ สาย อันนี้ตัวเครื่องนะคะ จะมีรอยถลอกนิดหน่อยนะคะ แต่ไม่มีผลกับการใช้งานค่ะ ตัวที่หนึ่ง มาดูด้านในกันค่ะ อันนี้เป็นสินค้าด้านในนะคะ อันนี้ตัวที่สองนะคะ มาดูด้านในของตัวที่สองนะคะ อุปกรณ์ครบทั้งสองตัวนะคะ เรียบร้อยค่ะ